อยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจ ครบจบทุกความมันในที่เดียว สามารถแอดไลน์ได้ที่ แอท ที ไอ จี สองสี่ อย่าลืม แอท ที ไอ จี สองสี่
เจสซี่ ลินการ์ดเนื้อหอมจัดเมื่อกำลังเจรจากับยูเวนตุส แปแชร์ เอซีมิลานและนิวคาสเซิล ในขณะที่เขาเตรียมย้ายออกจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแบบไร้ค่าตัวในซัมเมอร์นี้ การเจรจากับ สอง และ สี่ สโมสรนั้นอยู่ในขั้นพูดคุยขั้นสูง หลังจากลินการ์ดตัดสินใจยุติความสัมพันธ์ ยี่สิบสอง ปีกับยูไนเต็ด แหล่งข่าวใกล้ชิดกับลินการ์ดได้ตัดความเป็นไปได้ที่เอริกเทนฮากกุนซือคนใหม่จะเกลี้ยกล่อมให้ผู้เล่นอยู่ต่อและเซ็นสัญญาฉบับใหม่ในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ด ดาวเตะวัย ยี่สิบเก้า ถูกรายงานว่าไม่พอใจกับสิ่งที่เขาถูกสโมสรกระทำและรู้สึกว่าตัวเองตกเป็นเหยื่อของการผิดสัญญา ลินการ์ดบอกปัดที่จะย้ายทีมแบบยืมตัวเมื่อซัมเมอร์ที่แล้ว หลังได้รับคำยืนยันถึงสถานะในทีมชุดใหญ่จากโอเลกุน่าโซชา โดยได้ลงตัวจริงแค่เกมเดียว ก่อนที่โซชาจะโดนไล่ออกไปในเดือนพฤศจิกายน ลินการ์ดได้เป็นตัวจริงอีกสามนัดในยุคของราฟ รังนิก หลังจากนิวคาสเซิลต้องถอนข้อเสนอเพื่อคว้าตัวเขาในเดือนมกราคม เมื่อผีแดงเรียกร้องค่ายืมตัว สองจุดห้า ล้านปอนด์ และโบนัสอีก สิบสองจุดห้า ล้านปอนด์ หากทีมของเอ็ดดี้ฮาวรอดตกชั้น แม้สาลิกาดงจะกลับมาหาลินการ์ดอีกครั้ง แต่ก็ต้องเจอศึกใหญ่ เมื่อยักษ์ยุโรปทั้งยูเว่ แปแชร์และมิลาน ต่างก็ให้ความสนใจดาวเตะที่ทำไป สามสิบห้า ประตูจาก สองร้อยสามสิบสอง นัดที่ลงเล่นให้กับแมนยูไนเต็ด เลคิปรายงานว่าคริสโตเฟอร์ เอ็นคูคูพร้อมย้ายออกจากเอเบเรซิกในช่วงจบฤดูกาลนี้ ตัวรุกวัย ยี่สิบสี่ ปีระเบิดผลงานในซีซั่นนี้ หลังจากสอยตะข่ายไปทั้งหมด สามสิบเอ็ด ประตูกับอีก ยี่สิบ แอสซิสต์จากการลงสนาม สี่สิบแปด นัดรวมทุกรายการ จนมีข่าวว่าได้รับความสนใจจากทีมต่างๆทั่วยุโรป เมื่อวันพุธที่ผ่านมา สื่อดังแดนน้ำหอมเผยว่ากองกลางทีมชาติฝรั่งเศสแสดงความต้องการจะย้ายออกจากสโมสรหลังจบฤดูกาลนี้ซึ่งเป้าหมายของนักเตะอยู่ที่ทีมที่มีลุ้นแชมป์หรือความสำเร็จ อย่างไรก็ตามทางฝั่งเอเบเรซิกถือสัญญาของเอ็นคูคูไปจนถึงกลางปี สองพันยี่สิบสี่ ซึ่งเลกิปเผยว่าสโมสรพร้อมรั้งตัวให้อยู่ต่อ และอาจเรียกค่าตัวจากทีมที่สนใจสูงกว่าร้อยล้านยูโร นอกจากนั้นในรายงานยังเผยต่อไปอีกว่าไลซิกกำลังวางแผนพัฒนาทีมโดยการอัดเม็ดเงินเสริมทัพเพื่อหวังยกระดับไปลุ้นแชมป์บุนเดสลีกาในฤดูกาลหน้า ไลป์ซิกหวังว่าเรื่องดังกล่าวน่าจะเปลี่ยนใจเอ็นคูคูให้อยู่ต่อไป แต่ต้องเจองานหนักเพราะสโมสรชั้นนำอาทิแมนเชสเตอร์ซิตี้กับเอซีมิลานก็แสดงความสนใจ รวมไปถึงแมนยูไนเต็ดที่มีราฟ รังนิกส่งสัญญาณให้ดึงนักเตะรายนี้และพร้อมลงสนามในช่วงตลาดหน้าร้อน แถมยังมีสโมสรเงินหนาอย่างนิวคาสเซิลที่ถูกโยง และที่สำคัญปารีสแซงต์แชร์แมงอดีตต้นสังกัดก็พร้อมดึงกลับไปใช้งาน แต่ดูเหมือนว่าเป้าหมายนักเตะจะอยู่ที่พรีเมียร์ลีกมากกว่า บูบาก้ากามาร่าคือชื่อที่ถูกพูดถึงอย่างมากไม่แพ้นักเตะคนอื่น มีหลายสโมสรให้ความสนใจอยากได้ไปร่วมทัพในฤดูกาลหน้า ด้วยสัญญาที่จะหมดลงหลังจบซีซั่นนี้ ที่ผ่านมาโอลิมปิกมาเซย์ไม่สามารถเจรจารั้งตัวกองกลางวัย ยี่สิบสอง ให้เล่นในถิ่นสตาร์เวโรโดมได้ต่อไป ทำให้เชื่อว่านักเตะจะแยกทางอย่างแน่นอน สิ่งที่น่าสนใจจึงกลายเป็นสถานีต่อไปของกามาร่า เพราะที่ผ่านมามีสโมสรชื่อดังมากมายต้องการตัว ไม่ว่าจะเป็นในอังกฤษ สเปนหรืออิตาลี แม้ความชัดเจนจะยังไม่ปรากฏ แต่หลายฝ่ายยืนยันฟันธงไปแล้วว่ากามาร่าจะไม่ใช่นักเตะมาร์เซย์อีกต่อไปหลังจบฤดูกาล จึงเป็นเรื่องที่น่าสนใจว่าสโมสรต่อไปของเขาจะคือทีมไหน แอตเลติโกมาดริดคือทีมเต็งที่ถูกยกขึ้นมาในช่วงหลัง โดยสื่อในสเปนและฝรั่งเศสรายงานตรงกันว่าทัพตาหมี เริ่มขยับเข้าหาตัวแทนกองกลางวัย ยี่สิบสอง เป็นที่เรียบร้อย ด้านดิเอโก ซิเมโอเน่อยากได้กามาร่าไปใช้งาน เพราะอย่าลืมว่านอกจากตำแหน่งกองกลางตัวรับตามความถนัดของนักเตะแล้ว แข้งรายนี้ยังสามารถถอยไปยืนเป็นปะการังตัวกลางได้เช่นกัน หรือจะขยับไปยืนแบ็คขวาจำเป็นก็ทำได้ แถมทำได้ดีในยุคที่เขาลงเล่นภายใต้การนำทัพของอังเดวิลาสโบอาร์ต ความหลากหลายสารพัดประโยชน์ ที่ส่งผลให้เอลโชโรต้องการตัวกามาร่าไปใช้งาน เพราะเทรนเนอร์ชาวอาร์เจนตินมักจะชื่นชอบนักเตะที่เล่นได้อย่างหลากหลายตำแหน่งและมีความยืดหยุ่นสูง แต่การแข่งขันไม่ง่ายอย่างที่คิด เพราะด้วยสัญญาที่จะหมดลงในช่วงจบฤดูกาลทำให้ทุกทีมมีโอกาสไม่ต่างกัน อยู่ที่ว่าใครจะมอบข้อเสนอได้น่าสนใจ และทำให้นักเตะอยากย้ายไปร่วมทีมมากที่สุด